สวัสดี FC พามาเบิ่งนาลูกค้านะครับ ที่เพิ่นหว่านเอานะ ผมมาปั่นให้ครับ ไถแล้วก็ปั่นให้เพิ่น เพิ่นหว่านเอา ง่ายครับ สะดวกสบาย แล้วล่ะนี่ โอ้ ได้จักมื้อแล้วบุนี่
น้ำมาอัดแฝดนั่นปุ๋ยเอาเลย
ก็ถือว่าออกงามอยู่เด้ ข้าวเพิ่นออกเสมออยู่ หว่านงามอยู่
อายุออกอันเนี้ย
หม่องที่มันนั่นก็มีอยู่นะ หม่องน้ำมันท่วมมันก็บ่ค่อยเกิดปานใด มันบ่เกิดเลยล่ะ ฝนแฮงเนาะ แปลงพุ้นก็งาม เสมอกัน งามดี เฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้อง มันง่าย ไปหาดำ ยากหลายขั้นตอน นี่หว่านแล้วนะ อันนี้ 2 ไร่วะ แม่นบ่วะ 2 ไร่ ไถปั่น 700 ไถปั่น 700 เป็น 1,400 แล้วล่ะ ข้าวเพิ่นก็หว่านเอาเองเนาะ ไป เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนาลุง เพิ่นหว่านเอาคือกัน <laughs> บ่ได้ดำมาหลายปีแล้ว มีแต่หว่านเอาเนาะ ง่ายเพิ่นว่า ดำมันยุ่งยาก บางปีก็กล้าตาย บ่ได้ดำ หาข้าวมาดำก็ยากอันนี้ หว่านเอา ถ้าหว่านถืกยามนั่นนะ หว่านบ่แม่นมาหว่านช่วงหน้าฝนนี่บ่ได้นะครับ ต้องหว่านถืกยาม หลังสงกรานต์มาเนี่ย หลังจากสงกรานต์แล้วเนี่ย เริ่มไถเลย ไถ เตรียมปั่นเลย พอสิ้นเดือนเมษาเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็หว่านโลด หว่านถิ่มไว้ แดดก็ซ่างมัน พฤษภามาเนี่ย มันจะงามนะครับ หรือว่าไผอยากมาหว่านช่วงต้นพฤษภาก็ได้ กำลังพอดี แต่ว่าอย่าเกินกลางเดือนพฤษภามา เพราะว่าฝนมันเริ่มมาแล้ว บางพื้นที่ฝนมาเร็วนะ บางพื้นที่ฝนมาช้า เฮาก็ต้องเบิ่งพื้นที่เจ้าของว่ามาเร็วหรือมาช้านะครับ อยู่กันเลยนี่
นี่ นี่ นี่
กันเลยนาอันนี้
นี่ เออ นี่ล่ะ โอ้ ยาวบ่
นี่
นิดอ่ะ
ไฮ่น้อยๆ ข้าวออกดี หว่านเอา ดีเนาะ
พอดีว่าเนี่ย
เออ กันเลยนูน
โอ้ โอ้ คิดโอ้ เออ มีน้ำใส่พอดีเลยเขาอ่ะ
เออ นี่
ใส่นะ
นาเรา <laughs> งามครับ
คู่ปลาเนี่ย
ง่ายพร้อมเฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วนี่ แต่ว่าหญ้า
นี่นะพอดีครับ
คือบ่มีหญ้าวะ
ว้าย พอดี น้ำใส่คักเลย
คันน้ำใส่นี่เรียบร้อยเลย หญ้าบ่อันนี้เลย บ่หลายนะครับ
โอ้ย พวกพริกโคนหญ้าหลายอะ
ง่าย ถ้าเฮ็ดให้มันง่ายมันก็ง่ายนะครับ สิมาถ่าแต่ดำ โอ้ ต้นทุนมันสูงครับ เออ พอดี พอดี
เออ
งาม
มีน้ำใส่คัก
เออ คัก
น้ำมาแล้วเนาะ
<laughs> มื้อแลงก็ตก มื้อแลงก็ตก
ตกตาไปอาบได้แล้วเนี่ย
ถ้าเฮาดำ ต้นทุนมันสูงนะครับ ดำเนี่ย กว่าสิแล้ว กว่าเฮ็ดตะกร้า ตะกร้าต้องพิถีพิถันนะครับ เฮ็ดเล่นบ่ได้ ข้าวบ่เกิดเด้ ดีบ่ดีบางปีตะกร้าตายอีกนะ ถ้ามาเฮ็ดอันนี้ถึงแม้เอาสมมุติถ้ามันบ่เกิดนี่ เฮาก็เฮ็ดคือเก่าเนี่ย เอาขั้นตอนมันก็บ่ได้หลายคือเฮ็ดตะกร้าคือเก่านะครับ ของเพิ่นซั่นตัวนี้
นี่ครับปุ๋ย
ของเพิ่นนี่
กันนี่แหละ
บ่า ไว้มีน้ำนี่หว่านเลยนี่
เออ หว่านปุ๋ยใส่นะ มันงาม
เออ
น่ายมาท่วมมันต่ำนี่ให้นี่
เออ ง่ายพร้อมนะ ถ้าจ้างคน
บ่มีปุ๋ยอะดิน
บ่มี บ่มี ฮะ บ่มีวะ
บ่ซื้อมา
เอ้ย ถ้าจ้างคนเท่านี้ เอา สมมุติจ้างแบบตายตัวไปเลย เอา ข้าวน้ำหากินเองจังซี้ สมมุติจ้างวันละ 400 เนาะ ข้าวน้ำหากินเอง มันก็บ่หวิดคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวก็ขอเหล้า เดี๋ยวก็ขอเบียร์ เดี๋ยวก็ขอกาแฟ เรื่องน้ำเฮาก็ยังยากให้เขาหาให้เขาอีก ถึงแม้ว่าเขาสิหากินเอง จั่งใดเฮาก็ต้องหาให้เขาอีกคือเก่านะ แต่ถ้านี่ปั่นแล้วแล้วก็แล้วนี่ พ่นเอา หว่านเอานี่ ก็เลิศนะ โอ้ ได้การ เถียงเพิ่นนะ เถียงเพิ่น
เถียงมั่มว่ะ
โอ้
นี่เป็นไฮ่เดียวอยู่เนี่ย
เออ
นี่เขี่ยลงเลยนี่
ของเพิ่นสั่นตัวนะ
เออ ของลิฟต์เนี่ย
ฮะ อันนี้ของเพิ่นนี่
นี่ละ อันนี้ละ
โอ้ เป็นไฮ่เดียว
เออ เป็นไฮ่เดียวนี่ไง
เออ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่วะ เขี่ย เขี่ยไปใส่หม่องมันลุบ
เออ เขี่ยใส่หม่องลุบ
เออ หม่องเลอลุบเขี่ยใส่
เขี่ยใส่ เขี่ยใส่
คันมันเหลือกับปานคันแท้เลยนี่
ปานคันแท้ของ
เออ
ดินบ่หลายเด้ดิเนาะ
เออ
บ่หลายว่ะ
โอ้ สองมื้อ สามมื้อสิบ่แล้วอยู่บ่
อะไร
บ่เกิน 4 มื้อวะ
โอ้ย นี่ได้ดินทรายซ้ำเด้นะ
กับบ่าวอามสองคน บ่เกิน 4 มื้อ โอ้ ได้การเลยนี่
บ่มีน้ำเชื่อดิมันเนี่ย
ฮะ
บ่มีน้ำเชื่อ มันสูง
โอ้ย มันสูงเห็นเนาะ
สูงว่ะ นายจ้างสองไฮ่นี่ละ
เออ พุ่นเขี่ยไปพุ่น
เออ
ไฮ่นี่ดินคือเสมอเดียวดีแท้วะ
เออ เสมอเดียวอะ ว่าเอาคันลงมาว่านะ
คันเลย
โคคันโค เป็นไฮ่เดียวเลย ไปสองไฮ่ ห่างโพดเนาะ เนาะ
เออ
ดีอยู่พอดี
เออ
คือมีน้ำใส่วะ
ว่ามันอยู่สูงเห็นเนาะ
บ่มีน้ำเชื่อจุ่มนี่ฮะ สูงอะ
โว้ เอาลงน้ำเขาสิบ่ท่วมบ่ฮะนี่
อะไร
คันเอาลงนี่แหล้ว
น้ำก็เลยสิมาท่วม
ว้าย ไฮ่เทิงหั่นดิ
เออ มีหกน้ำอ่ะ
<laughs>
มีน้ำ
เขาพ่นเอาหั่นนะ ตัวนั้นเขาพ่นเอาหั่นนะ
พ่นเอา เออ
นาเพิ่นน่ะ
นาตาปัน เออ ตาปันนาตาเนี่ย
เออ
ในเครื่องน่ะ
ต้นเต้อก่อนนี่ อันนี้ต้นต้นนี่
ต้นอันนั้นว่าต้นขามป่า
อี
น่ะฟ้าลงน่ะ
ก็เหรอ
ฟ้าลงว่ะ
บ่
ไป
โอ้นะ
เออ
มันคือกาลง <laughs> ผู้ละเอียดอันนี้
เออ
นาเพิ่นนี่
นาหม่ำและนงไถ
บ่ สิดำเอา
เออกระตุกตาเขาเจ้าอ่ะ เป็นหน้าโนนเหรอเนี่ยฮะ
คือบ่หว่านเบิดโลดกาน่ะ
ฮะ
กาคือบ่หว่านเบิด จ่งไว้อีเติ้นน่ะ
นะ นี่ไฮ่น้อยวะดิม
เออ
เฮ้ย
ก็เลยนาหนง
ฮะ
นาหนง
แต่หลักหัวปูเด่นไปฮะ นงอ่ะ
แอมหัวไปเบิดน่ะ
เออ แอมหัวเบิดฮะ นงฮะ อันนี้ของเปลืองอันนี้ฮะ
เออ บัดนี้
โอ้ย มีน้ำเลย พักไปบัดนี้
ถ้าน้ำมาใส่ปุ๋ย แล้วก็ถ้าตัดครับ ง่ายครับ เฮ็ดนานี่ <laughs> ย้านมันบ่เป็นกอ ถ้าเฮาพูนหว่านหนามันก็บ่เป็นกอนะครับ ถ้าเฮาหว่านพอดีเนี่ย มันก็จะเป็นกอ ฮะ
ซ้ำบ่ไหล
เฮ้ย 3 เมตรนี่ ฮะ สามมันวะ
แตกกอเลยบาดนี้ฮะ
เออ มันก็ง่าย ลดต้นทุนได้หลายนะครับ
หนาปึ๊ด
บ่ได้ดำมาโดนแล้ว เออ หลายปีแล้วบ่ได้ดำ มีแต่หว่านเอา ง่ายของเราอยู่เด้ เอา หากมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เด้อครับผม ของพี่น้องเฮ็ดจั่งใดแน่ก็
ความบามฮะ
เม้นเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เม้นเข้ามาทักทายกันได้ หว่านซ้าบ่ดีเนาะ หว่านซ้านี่
ฮะ
หว่านซ้าหานี่ เป็นตมหา
โอ้ย หว่านมื้อฝนตกอะนะ
เนี่ย การหว่านก็ต้องเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนนำเด้ เฮ็ดให้มันทันนะครับ หลังสงกรานต์เนี่ยเริ่มเลย เริ่มไถ เริ่มเตรียมแปลงโลดนะ พออย่าเกินต้นเดือนพฤษภาน่ะ ให้มันแล้วนะครับ ถ้ามาเฮ็ดช่วงที่ฝนตกใส่เนี่ย ดินเปียกเนี่ยมันสิบ่เกิดแบบนี้ละ แต่ถ้าเฮ็ดทันเวลาน่ะ การหว่าน การหยอดข้าวเนี่ยมันจะง่ายเลยนะครับ เอา คลิปนี้ก็มาพาพี่น้องนะครับ พามาเบิ่งส่ำนี้ซะก่อนเนาะ แล้วเจอกันใหม่